เรื่อง30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เดินหน้าแล้วนะครับที่101เปิดตัวไปแบบฉ่ำเลยนะฮะแล้วก็มีอีกประมาณ 8-9 จังหวัดแล้วเดี๋ยวจะตามมา
เฮ้ยจริงป่ะ ก็คือจะใช้เม็ดเงินภาษีประชาชนในแบบที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ใช่ อืม
ในแบบที่จับต้องได้อย่างเงี้ยน่าชื่นชมผมชอบคือ
เออเออ เออ
เฮ้ยมันจะวนมาถึงกรุงเทพจนได้ใช่ไหมฮะเนี้ย
เออเออ
มันสุดยอด
ใช่ใช่ใช่มีนาคมเขาจะเพิ่มอีก8 นำร่อง
เออ ครับครับครับ
โอ้ยสุดยอดว่ะ
ก็ 12เอง
นี่
ชอบ
เออ
น่าจะสิ้นปีนี้แหละถึงจะได้ทั่วประเทศ
อ๋
โอ้โห
อย่างเร็วสุดนะอย่างเร็วสุด
อ ล้มรัฐบาลได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องล้มแล้ว
ผลงานฉ่ำแบบเนี้ย
ไม่ต้องล้มผลงานแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นผลงานกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สปสช.ที่น่าชื่นชมมาก
แต่ว่าต้องระวังมันจะมีข่าวเชิงนโยบายที่ออกมาต่อต้านอยู่
อ๋อ
ไม่ใช่ต่อต้านหรอกด้อยค่าหรือ
เออ
ไม่อยากหาหมออะไรอย่างเงี้ย
discredit อยู่
เออ
ก็ทำวุ่นวายทำแพทย์เพิ่มงานอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันก็วุ่นนั่นแหละแต่ว่า ก็เพิ่มงานนิดนึงจะได้หาหมอได้ถูกลง
อ่า
ในทั่วทุกแห่ง
เออเนี่ยนี่สองคนนี้รับบทแดงดารานะอวย
ไม่แต่ว่า ไม่ใช่ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งแบบ ไม่ว่าคุณจะเฉดไหนพรรคไหนนะ
อืม
มันไม่มีใครมีความทุกข์กับการที่ไปโรงพยาบาลเพิ่ม option ขึ้นมา
เออ
ในจังหวัดของคุณอ่ะ
ฮะ
แล้วคุณถือบัตรประชาชนเข้าไปใบเดียวอ่ะ
เออ
คือมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วในโลกอ่ะจริงๆอ่ะในเชิงนโยบายอ่ะ
ครับ อืม อืมอืม อืมแล้วไปได้ทุกที่ด้วยนะฮะ
คือเรื่องอื่นมันแค่แบบน้ำจิ้มอ่ะอันนี้มันของจริง
แต่ว่ามันมีประเด็นนิดนึงนะครับเรื่องของช้อปปิ้งยานะฮะทีนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเขามอบหมายให้นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะฮะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับไปตั้งศูนย์เฝ้าระวังและติดตามนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวนะเพื่อดูว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคใดในการดำเนินงานหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับซึ่ง
ซึ่งระยะ2เขาเตรียมสำหรับเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญพังงา งั้นยังไม่มีกรุงเทพ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ระยะแรกเป็นการเน้นที่โรงพยาบาลในสังกัดสาธารณสุขก่อนส่วนโรงพยาบาลเอกชนนั้นจะต้องเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญา
ครับ
กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติถ้าผมเป็นหัวหน้าคสช.นะฮะ
ฮะ
ผมจะสั่งฮะ คำสั่งพิเศษบังคับให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเข้าร่วมสัญญากับสปสช.
เอา เออ
ทุกแห่ง
เออ
นี่ผมจะเป็นคาสโตรเลยเรื่องนี้คือแบบสั่งให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันเฉือนกำไรมาให้ร่วมงาน
เออ เออ
ผมต้องการให้มัน 100% ฮะผมต้องการให้ประเทศนี้ทุกคนนะไปที่ไหนก็ได้นี่คือเรื่องหนึ่งซึ่ง market failure
เออ แต่คุณ
จริงๆจริงๆจะทำก็ได้นะ
ครับ
แต่เฟสก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะต้องยุบ3กองทุนรวมกันก่อน
เออ
กองทุนใหญ่ๆที่เกี่ยวกับสุขภาพมันมีเรื่องประกันสังคม
ครับ
หัวละประมาณ 6,000 กว่า
ครับ
ฮะ
เฉพาะเรื่องสุขภาพนะไม่รวมว่างงานนะมีกบข.ซึ่งเป็นกองทุนของราชการอันนี้หัวละ 12,000เอา3กองทุนเนี่ยมารวมกันแล้วเฉลี่ยเนี่ย
อืม ครับ
ฮะ
มันจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 พัน
อ
พอมีงบพอื
ม
4-5 พันเนี่ยเวลาคุณไปซื้อ OPD ที่จะไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนได้เนี่ยถ้าเป็นวัยหนุ่มเนี่ยคุณซื้อในราคา 12,000 6,000 9,000เนี่ยคุณซื้อได้ละ
ครับ ครับ
คุณก็ไปสามารถ OPD ได้ OPD คือผู้ป่วยนอกอะสามารถไปตรวจได้หาหมอได้โรงพยาบาลเอกชน
ไปหาหมอไปหาหมอ สุดยอด
หรูๆอะ
อืม
สุดยอด
ได้หมด
คือแล้วจริงๆมันเปิด
แล้วก็เพิ่มเงินอีกหน่อย
นั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำที่คือแบบสุดยอดฮะ
อืม เออ
คือแบบ วันหนึ่งนะฮะ ในช่วงชีวิตเรา
ก็ ตอนนี้เป็น30 บาทโปรเดี๋ยวรอ30 บาทโปรแม็ก
อันนี้
<laughs> อันนี้พูดเล่นพูดจริง
ไม่จริงๆอันนี้อัปเกรด
ตอนนี้เขาใช้เรียก30 บาทโปรอยู่
เขาเรียกอัปเกรดอันนี้หรือ
เออ
plus ไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือคุณชูวัฒน์มันทำได้อีกไปเรื่อยๆคือเฮ้ยผมคิดว่ายุคหมอชลน่านนะแล้วก็สปสช.ตอนเนี้ยถ้าคุณทำอันนี้ครบทั้งประเทศได้เมื่อไหร่
เออ อันนี้30 บาทหรือ iPhone ฮะ ครับ
อ่ะ คราวนี้ step ต่อไปถ้าค่อยไปที่คุณชูวัฒน์พูดถึง
อ่า
คือมันสุดยอดฮะ
เออ
มันดีมากมันดีมาก
เออเออนะครับ
แต่วันนี้มีคำขวัญ วันครู
ครับ
นี่ผมจดไว้
เออยังไง
นะคำขวัญวันครูท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
คือท่านนี่ผมจดไว้
ครูดีไม่มีหนี้ ไม่ใช่ใช่ไหม
นั่นเป็นนโยบายอยู่แล้วอ่ะ วันครูนะตกลงแล้วเนี่ยนะฮะ นายกให้คำว่าครูวางฐานคิดส่งเสริมสิทธิ์สร้างสรรค์
อ่า
ครูวางฐานคิดนะส่งเสริมสิทธิ์นะศิษยานุศิษย์นะฮะ
เออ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 
สร้างสรรค์แล้วก็นายกรัฐมนตรีบอกว่าเนื่องในโอกาสวันครู
ฮะ
นะครูคือผู้นำทางความรู้และทั้งในตำราและจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับศิษย์งานของครูในโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้จึงไม่ใช่แค่การสอนให้ความรู้ตามตำราแต่ครูยังต้องใส่ใจสอนวิธีคิดและวิธีการจัดการกับข้อมูลที่มีอยู่อย่างหลากหลายเพื่อให้ศิษย์สามารถจัดระเบียบความคิดได้
ครับ อืม
เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความสามารถในการแสวงหาความรู้
ครับนะฮะ
นะฮะ
วันครูก็คือ 16มกรานะฮะ
16 มกรา
วันเสาร์นี้10 13วันเด็ก
วันเด็ก แล้วท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการพม.เนี่ย บอกว่าจัดงานวันเด็ก3จุดนะฮะทำเนียบรัฐบาลกระทรวงพม.แบ่งจัดพื้นที่4พื้นที่ด้วย นะฮะแล้วก็มีสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท
ครับ
อันนั้นก็มีแล้วก็มีบ้านนนทภูมินะฮะสำหรับ
อ่า
คนพิการอีกตรงนั้นช่วงบ่าย
ครับนี่เนี่ยอันนี้ภาพเก่านะฮะวันเด็กที่ทำเนียบปีนี้ไม่น่าจะมีไดโนเสาร์ที่ทำเนียบเนาะ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาไดโนเสาร์ช่ำ
เขาไม่ขนเข้าไป
เออ
แต่ว่าเด็กๆก็คงจะอยากนั่งเก้าอี้นายก
ครับ
ซึ่ง นะก็เป็นอะไรซึ่ง
เป็นธรรมเนียม
เขาจะให้นั่งใช่ไหม
อืม
น่าจะมีเรื่องจริงมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะ
มีทุกปีอ่ะนะ
แต่ว่า
แต่จะเป็นนี้มันไม่แน่ใจว่ามีปกติมันก็จะมีอีเวนต์นะมีไดโนเสาร์ตั้งนะ
เขาอาจจะขนมาก็ได้คุณสัจพงศ์คือไดโนเสาร์เนี่ยเด็กๆชอบจริงแล้วก็
อืม อ่า จริงเหรอ
จริงๆเด็กชอบไดโนเสาร์ไม่รู้ทำไม
จริงจริง
เด็กยุคคุณปลื้มสิเด็กยุคนี้เขาไม่ชอบไดโนเสาร์หรอ
ไม่เด็กยุคนี้ก็ชอบ
หรอ
มันเป็นเด็ก
มันเป็นจินตนาการ
มา
หรอแต่ว่าไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้มันเป็นภาพตัวแทนของนักการเมือง
มันเป็นสัตว์ใน
ไม่ใ
ไม่มีแต่
แก่นะ
ช่
บ้านเราเท่านั้น
ผมพูดถึงไอการขนไอตัวตุ๊กตาไดโนเสาร์ใหญ่ๆมา
หรอ
คือคุณอย่าไปจำสับสนตอนมีไดโนเสาร์กับ
กองไว้เนี่ยเด็กมันชอบ
stand-in นายกประยุทธ์ไม่ใช่
คือมันอันนี้คือ เราพูดถึงว่าไดโนเสาร์จริงๆเนี่ยเวลาขนมาตั้งตัวใหญ่เด็กเขาชอบเขา
ใช่
เออเออ
enjoy แต่ว่า
คือ
แต่ถ้าเกิดคุณจะให้เด็กนั่งเก้าอี้นายกเนี่ยผมคิดว่าจะต้องบอกความจริงต่อเด็กๆว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยโตมาได้เป็นนายก
ว่า อื
ผมคิดว่าอันเนี้ยนะต้องคุยกับเด็กดีๆ
เออ
นะคือ คุณต้องวางเส้นทางชีวิตให้ถูกต้อง ไม่งั้นเดี๋ยวโตขึ้นมามันจะแบบใช่ไหม
เออเออ ตอนเด็กๆคุณปื้มคิดว่าโตมาจะเป็นแบบนี้ป่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่คุณศศิพงษ์หาเรื่องผมต่อเนื่องนะฮะไม่ยอมปล่อยวางเรื่องดอกเบี้ยแต่ว่า
มันมีแบบความฝันสุดสำเร็จเหมือนกัน
คือ
เออ
นายกนักบินอวกาศอะไรเงี้ยมันก็จะมี
เออเออ
นั่นก็คงไม่ได้เป็น นักบินอวกาศนี่คงไม่ได้เป็นอยู่แล้ว
เออนะฮะ
คือคุณอาจจะได้สู้กับสภาวะโลกร้อน
ครับ
ทำงาน NGO อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เป็น
ครับนะฮะ
แต่ทำเนียบมันไม่เคยมีรถถังไปให้เด็กเล่นใช่ไหม
อาจจะได้เพราะว่าเป็นรัฐบาลข้ามขั้ว
ในทำเนียบอ่ะไม่มีเนาะ
มีเมื่อปี <laughs> เมื่อปี
ดูคุณเปิ้ล
48 เนี่ย
ไม่ต้องขอบิ๊กทินท่านประสานให้เอามา
จัดให้ครับ
จอดสักลำจอดสักคัน
จัดให้ฮะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
อ้าวคืออ๋อจัดให้จริงเหรอนี่เราพูดเล่น
จัดให้ เปิดค่ายส่งรถถังปืน
มัน นี่เขาอุตส่าห์แซวกันอยู่ว่าบิ๊กทินเนี่ยกลายเป็นทหาร
เขาไม่ส่งเสริมความรุนแรงไม่ใช่เหรอ
นี่คือประเด็นเขาอุตส่าห์แซวกันอยู่ว่าบิ๊กทินกลายเป็นทหารไปแล้ว
เขามีฉายาใหม่แล้ว
เป็นมัสคอต กองทัพ
แล้วตกลงเด็กจะได้เล่นกับอาวุธยุทโธปกรณ์รอบนี้มีแบบอาจจะมีการจัดเต็มเรื่อง
มีนะฮะจัดโชว์วันเด็กเต็มคาราเบลเลยไม่ใช่การส่งเสริมความรุนแรงนะครับแต่ว่าเป็นการให้รางวัล
อุปกรณ์โอเค
คุณสุทินพร้อมว่าวอีสานอวยพรนะฮะเจ้าคือความหวัง สำเนียงไม่ได้ว่ะพี่
ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
เอาเหรอ ว่าวไม่ได้เหรอพี่แต่ว่าวเป็น
ไม่ได้ ก็ไม่จำเป็น
อ๋อนะฮะเจ้าคือความหวังม่วนให้เต็มที่แต่ต้องปลื้ม
ครับ
นะฮะไม่ใช่ปลื้มนี้นะครับ
ต้องปลื้มกับกองทัพ
ต้องบ่ลืม
เอาโอเคโอเค ต้อง
ไม่ใช่ปลื้ม แต่ว่าต้องบ่ลืม
ครับเด็กเอ๋ยพ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้านะฮะ
อ๋อบ่ลืม อ๋อโอเคไม่ใช่บ่ลืมคุณแผ่นดินอะไรอย่างนั้น
ครูนั้นเล่าหวังให้เจ้าสร้างชื่อ คาดหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งปวง
เออ
ว่ากันเต็มๆ
ครับ
เอาใหม่นะถึงลูกหลานทุกคนวันเด็กถือเป็นมื้อสำคัญให้ม่วนให้สนุกเต็มที่แต่ว่าต้องบ่ลืมเด็กเอ๋ยพ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้าครูนั้นเล่าให้เจ้าสร้างชื่อ
มันสิ อืม
คาดหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งปวง
มันมาจากไหนอ่ะมันคุ้นๆนะ
ผมว่าน่าจะเป็นพยาแกอาจจะแต่งเองก็ได้
อ๋อ
ก็นะครับ
ครับนะฮะ
งั้นตกลงคือถ้าจะได้เล่นกับรถถังก็มีที่ให้ไป
ใช่ก็
เปิดค่ายทหาร
รถถังเนี่ยกับตำแหน่งกับเก้าอี้นายกอ่ะเหมือนคือกัน
อืม
ต้องมัน balance กัน
มันคือกัน
มัน balance กัน
คือคุณนั่งรถถังเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้เป็นนายก
ชี้โพรงอีกแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่าผมคิดว่ามันต้องบอกเด็กๆนะคือเหมือนกับว่าในคือเรื่องนี้ผมจริงจังนะเวลาคุยกับเด็กแล้วบอกว่าเด็กอยากโตขึ้นมาเป็นนักการเมืองเนี่ย
เออ ครับ
ผมจะเล่าให้เขาฟังยาวๆว่ามันมีกี่เส้นทางในชีวิต
ครับ
แต่เขาไม่ควรบอกเด็กนะมันทำให้มันดับฝันเด็ก
มัน ไม่ดับฝัน
อยู่กับโลกความเป็นจริงเร็วเกินไป
ผมจะบอกว่ามีหลายเส้นทางคุณจะเป็นนักธุรกิจซึ่งร่ำรวยก็ได้
ใช่
อืมอืมอืม
คุณจะเป็น นักเรียนโรงเรียนในร้อยจปรก่อนก็ได้
อืม
คุณจะเป็นสสแบบที่อยู่ยาว
มีทางหลากหลาย
อืม
แต่ว่าอย่าไปคิดว่ามัน มีเส้นทางอ่ะแต่มัน
อืมอืม
ค่อนข้างเฉพาะนะในเมืองไทย
แล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าเดียว
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผบ.ทบ.แล้วก็จะมาเป็นนายกต่อนะฮะ
ไม่อันนั้นเป็นเส้นทางหนึ่งแต่คุณทำธุรกิจจนร่ำรวยคุณก็เป็นได้
ฮะ ฮะ
คุณไปแนวนักธุรกิจเข้ามาเล่นการเมืองก็ได้
อ่า
มีหลายเส้นทาง
ครับ
แต่ว่ามันมีเฉพาะอยู่
อ่า <laughs>
<laughs> คือ
มันโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนมันอาจจะเฉพาะใน
โลกมันเปลี่ยนแต่ว่าแถวเนี้ยมันยังวนอยู่ตามเดิม
โลกมันเปลี่ยน